เรียบร้อยเอาไว้เข้า,าเตือนาเจสวยเลยแบบนี้ห้าร้อยแปดสิบสี่ทำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทาเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนําให้เล่นหรือทําตามเด็กที่มีอายุต่ํากว่า18ปีควรได้รับคําแนะนําฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่เกมจุลศิกคิงดอมอีกแล้วนะคะอยู่กับน้องเหมียวอีกแล้วนะจานน้องเหมียวเงาตัวน้อยจะนี้อีกแล้วจา้า วันนี้เรามีทุนทั้งหมด200ร้นะจ๊ะเพื่อนทุน200เองเร,เริ่มต้นไปที่หกิบเอ็ด2อะไรทำไมมา61 ขออนุญาตเปิดออโต้ไปสักห้าสิบทีนะจ๊ะเพืเ่อนๆก็เป็นสองเปิดออโต้เลยนะ สเตเตอร์นะสเตเตอร์เข้าไหมาอีกคนมาหรือเปล่าในเข้าเกลือมากๆเลยจ้ะโอ้โหเป็นแบบแบบนี้ว่วงอยู่เลยว่วงเลยนะโอ้ย เต็มมาครั้งแรก ล euh ุ้นเอแถวแรกนะเมาเตกรัานไหลจ่อโอหงันจะไหลเอไหลเก่ยสามร้อยยี่สิบก้านะจ้ะ เราพอจะบวกมานิดหน่อยเพื่อนๆนิดหนึ่งกําไรมาแล้วกุ้งกินวายมาอุ้ยรถสเก็ตเตอร์ตัวหนึ่งเรียบร้อยจักเก็เอร์เข้าจังเริ่มกันเ,เลยนะ แปดหุ่นฟรีนะครับเพื่อนทุกคน ก็ฟ้ามาไวเา้เท่าใบทีกต้องค่อยเอามันมาเกียยร้อยจังไว้เท่าแล้ววิ่งตวฟ้าแถเนี่ยนไม่มาร้อยสิบเก้า เรียบร้อยขออนี้ปรับเบ็ดนิดหน่อย 84อมาเต็มนเอต่อ 637อเเต็มกระดาษเลยวายอีกตว่งเม้ย้จไมเจไหจจัง วายจังอุ้ยลุนเคนะโอ้โหเคเต็มกระดานเออให้มันได้แบบนี Mont ้ซีลุนเคมาร์ีนะจ๊ะเดอเดอเดอเคเต็มกระดานช็อตดีๆเลยนะคะเลยโอ้โหพันสามร้อยสิบโพส เกี่ยวต็มเวลาเลยยังไงเนี่ยจนจะเลิกอยู่แล้วเนี่ยแตกไม่เลิกเลยเอแปดร้อยสามสิบสี่นะจ๊ะทุกคน ฟ้าหล่อสามสวยจ้ะโอ้โหโอ้ยุืนอะไรก็เข้านะนะเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบหกมาทั้งเจน้งสิบเลยแบบนีมม้ก็สวยสุดอ่ะไว้เท่าไร แถวแรกรุ่นเอแถวแรกรุ่นเคแถวสองเอมาเต็มกระดานจ้าไหล่อจนะ้าเจมาไหมล่ะ คบเต็มกันแานไว้เข้าอีกอิ่มเตะเลกามากเลยแกเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้แหละจบออโต้แล้วผมได้ทุกทีสองทียังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์นนะติดตามอมเนต์เป็นกำลังใจให้น้องนหนัเลยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันนะมาทุกวันทุกสามสี่ นะจ๊ะทุกคนอยู่ที่ว่าวันนั้นจะมาเจอทุนอะไรนะจ๊ะวันนี้น้องมีทุนมาแค่สองร้อยเราไปดูกันว่าสองร้อยเราจะจบเพี่ยอะไรเอาสิเอาสิเอไม่เลิกเอเอไหลต่อ 126จ้ะโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้เราพอไปแค่นี้นะจ๊ะพี่ทุน200น้องบอกมาทั้งหมด9 1 0 0พันหนึ่งแล้วเพราัว่าม่โอกาสหน้าบายบายจ้า